สวัสดีครับเพื่อนๆผู้สมัครสสเขตทั้ง 133 เขตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ผมสุเทียนทองสมครับ ผู้สมัครสสเขต1จังหวัดมุกดาหารพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะที่ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าสาขาพรรคเสรีรวมไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เขต1จังหวัดมุกดาหารครับ วันนี้ครับ ต้องเสรีรวมไทย
ถูกเลื่อนไปครับ คนอื่นที่มาจะเลื่อนขึ้นมาแทนท่านทันทีนะครับตาม เพราะฉะนั้น ใครที่ท่านต้องขออนุญาตก่อนนะครับ ขออนุญาตใช้รถที่จะ พอมาใหม่ปั๊บท่านวิ่งปุ๊บท่านเอาไปเลยไม่ได้นะครับ
อีกครับอีกหนึ่งสองสาม
นะ เยี่ยมไปได้ปกติแต่เรียนท่านได้ทราบว่าขณะนี้เวลา 8:30 น.เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับมีจำนวนทั้งหมด7ท่านที่8นะครับนายพงษ์เพชรไซสุริจากพรรคพลังธรรมใหม่นะครับ ท่านที่2นะครับนายสุเทพเสียสกุลนะครับจากพรรคภูมิใจไทย ท่านที่3ร้อยตำรวจตรีสุเกียรติทอง ขออนุญาตชี้แจงค่าสมัครขออนุญาตรับเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับ เชิญครับท่านผู้สมัครสสทุกท่านครับ ทางบ้านเฮาผมอย่างนี้นะ กันเองอ่ะโอเคครับพอใจแล้วนะครับ หมายเลข 3ครับ ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยัง ผู้สมัครทุกท่านนะครับหลังจากที่ท่านได้เบอร์หมายเลขประจำ
เสรีรวมไทยรวมพลังสร้างชาติเสรีรวมไทยรวมพลังสร้างชาติเฮ้ย
ภูมิใจไทย แต่